สลามค่ะ วันนี้เราจะพามากินอาหารทะเล ริมหาดนะคะ จังหวัดระยองหาดสุชาดานะคะ ร้านนี้ชื่อร้านลุงบังซีฟู้ดนะคะ เรามากันตอนค่ำๆแล้วค่ะ อันนี้คือหน้าตาอาหารที่เราสั่งนะคะ นี่ค่ะคืนยาม ยามมืดๆของเรานะคะ อันนี้ก็เมนูค่ะ เราก็คือไม่ค่อยได้หิวมาก แต่ก็อยากกินนะคะ ก็กินสั่งไว้สี่อย่าง ก็คือตอนเรามาไม่มีใครเลยนะคะ เราไปวันธรรมดาน่าจะสองสามทุ่มแล้วค่ะ นี่ค่ะ มีที่นั่งให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ นั่งเป็นไม้ไผ่ นั่งตรงริมทะเลนี่นะคะ เราชอบมากเลยค่ะ ช้อนเขาห่อพลาสติกอย่างดีเลยนะคะ จานเจินสะอาดเลยค่ะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งเราข้ามไปทางอีกฝั่งหนึ่งของหาดนะคะ อันนี้อาหารทะเลสดๆนี่นะคะ เลือกโต๊ะนั่งได้เลยค่ะ อันนี้ไอติมด้วยค่ะ ลืมถ่ายรูปลุงเขามา ก็สั่งเป็นต้มเอ่อแกงส้มปลาอันนี้อร่อยมาก ไม่รู้อะไรแต่คืออร่อยมากนะคะ อันนี้ก็น้ำเข้มข้นเลย คือรู้ว่าอาหารสดใหม่ เพราะว่ากุ้งนี่แบบหวาน แล้วก็ อันนี้ อันนี้คือไข่ไข่ดาวยำไข่ดาวนะคะ อันนี้คือบรรยากาศค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวระยอง save หาดนี้ได้เลยนะคะ อยู่ใกล้ๆหาดแสงจันทร์ค่ะ ขับมาประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้น